พระคาถาบูชาหลวงพ่อยอด วัดหนองปลาหมอ จังหวัดสระบุรี นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติอะระหังสุคะโต อินทะสะโร หลวงพ่อยอด นามมะเต ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ อิติอะระหังสุคะโต อินทะสะโร หลวงพ่อยอด นามมะเต ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ อิติอะระหังสุคะโต อินทะสะโร หลวงพ่อยอด นามมะเต ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ